เนเงินเผยเหตุทะเลาะครูเบียร์หวิดเลิกกันจริง ตามง้อร้องไห้ต่อหน้าผู้ใหญ่ เนเงินเผยเหตุทะเลาะกับครูเบียร์หวิดเลิกกันจริงๆ ตามง้อร้องไห้ต่อหน้าผู้ใหญ่ เผยอนาคตพร้อมใช้ชีวิตคู่สามีภรรยา ทางด้านของเนเงินเผยเหตุทะเลาะกับครูเบียร์ขึ้นแท่นผู้บริหาร 100 ล้านสำหรับครูเบียร์นุติยา ยรพันธ์และเนเงินเจตรินศรีสังที่ปิดสตูดิโอ ซอยเคหะร่มเกล้า 78 แยก 1 จัดงานฉลองยอดขายทะลุล้านก้อนสบู่ NB เซรั่มโชค ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีข่าวว่าทะเลาะกันจนถึงขั้นเกือบจะเลิกลากันจริงๆ โดยฝ่ายชายโพสต์จะเดินหน้าง้อฝ่ายหญิง แต่บางกระแสในโซเชียลก็บอกว่าทั้งคู่ทำเป็นคอนเทนต์สร้างกระแสลงโซเชียลหรือเปล่า ล่าสุดครูเบียร์และเนเงินได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงสาเหตุการทะเลาะกัน จนเกือบทำให้ต้องเลิกลากันจริง พร้อมชี้แจงว่าไม่ได้สร้างกระแสทำเป็นคอนเทนต์แต่อย่างใด ไม่กี่วันก่อนมีข่าวทะเลาะกันทำเกือบต้องเลิกกัน ทางด้านของเนเงิน ครับ ผมยอมรับไม่ได้เลิกครับ แต่ต้องทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดา ผมเป็นคนผิดเอง เรื่องนี้ผมไลฟ์รับผิดไปแล้ว เรื่องนี้ผมเป็นคนผิดเอง ผมก็ต้องตามง้อเขา ซึ่งไม่ได้สร้างกระแสอะไร ผมไม่ชอบเรื่องกระแสอยู่แล้ว เราทะเลาะกันจริงก็เคลียร์กัน แล้วผมหาเขาไม่เจอ พอผมรู้ว่าเขาไลฟ์อยู่ไหน ผมก็เลยหาเขาเจอ ก็ไปหาเขาเลย ตอนนั้นหาเขาไม่เจอ ไม่ได้คุยกันเลย จะบอกว่าไม่ได้เป็นคอนเทนต์อะไร ทุกคนที่รู้จักผมดี จะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง ผมไม่สร้างคอนเทนต์อยู่แล้ว สาเหตุเกิดขึ้นเกิดจากอะไรถึงทะเลาะกัน ซึ่งทางด้านเนเงินก็ได้ตอบว่า สาเหตุจริงๆ เกิดจากผมเอง ผมทำผิดครับ ผมก็กล้ายอมรับผิดครับ ผมเมาแล้วไปคุยกับสาวประมาณนี้ครับ เขาเลยโกรธแต่เขาก็รักเรา เราคุยกันเข้าใจแล้ว จะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วครับ ทางด้านคุยกับสาวขนาดไหนครูเบียร์ถึงโกรธขั้นนี้ ทางด้านเนเงินก็ตอบอีกว่า แค่คุยเล่นๆ ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้เจอกันครับ รู้สึกผิดครับ ก็เลยพยายามหาเขา ก็เจอเขาไลฟ์อยู่ออฟฟิศก็เลยเข้าไปคุยกัน แล้วก็คุยเคลียร์กันต่อหน้าผู้ใหญ่ว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะ ยังเจ้าชู้อยู่ใช่ไหม ทางด้านเนเงินก็บอกว่า ไม่ครับ แค่คุยกันไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ